<sighs> รุ่นเจ็ดบุกบ้าน นึกถึงโรงจำปาและจองวัดไว้ก่อนเลย
ここは俺に任せろってばよ。
ท่านรุ่นเจ็ดครับ ขอร้องครับ อย่าย้ำฉานะ จะเล่นให้สุดฝีมือนะ อย่าย้ำฉานะครับ ได้โปรด วันนี้รุ่นเจ็ดต้องมาย้ำฉา วันนี้รุ่นเจ็ดต้องมาย้ำฉา โอเรโนเทิร์น เฮ้ย มา โอเค ไฟนอลล่วงไปหนึ่ง มาดี มาดี ว่าไงตัวฉันในในอดีต อ๋อ พอดีฉันทำกันช็อตมาแล้วนะโทษที ไปตัวที่สอง ได้อยู่ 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 เอ้ย พ่อ หวัดดีครับ โอโต้จัง โอโต้จัง โอโต้ซัง โอ้โห โอโต้ซัง อี วี เอ เน้นๆเลย เอ้ย พ่อติดของตัวเองเหรอ ทำไมอะพ่อ เฮ้ย เดี๋ยว โอโต้ซัง ไม่ไหว โคเรนานาโทไหน อันตีเลยกันเก็บไว้ทำไมวะ อันตีคูลดาวแค่สาม แค่สิบกว่าวิ แล้วต้องทำไมต้องมันเป๋ๆอย่างนี้วะเนี่ย โอ้ยไม่ชอบเลย ทำดูให้เหมือนกับวิ่งไว แต่ทำไมหน้าจอมันสั่นๆ เนี่ยไม่ชอบอย่างเงี้ย อ่ะมัน มันคุมยากเว้ย อ้ายแล้วมันจะทำให้มันวิ่งแปลกๆทำไมวะ อะไรอีก วันนั้นรวยหัวเขะ อ้าว ได้ข่าวมีคนติดมึนงง แล้ว โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีกำแพงกั้นอย่างนี้ไม่ดี กำแพงกั้นที่มันกั้นเพียงแค่เราเป็นพี่น้อง และเพื่อนพ้อง ลบโอเรวะเทิร์น เฮ้อดันโซ ก็แค่ดันโซเว้ย ไม่เดินไป ไม่เดินแปลกๆใช่ไหม ก็เดินแปลกๆอยู่นี่ใช่ไหม เฮ้ย ไม่อยู่ เฮ้ย อิคินิกัมบาโร กัมบาโรอีกแล้ว เกลียดกัมบาโรจังเลย ทำไมฉันไม่บวกสองนะ มาบรินุคุ โอเรโนเทิร์น เออ yes ไม่ย้ำฉา โบรุโตะ แกมันก็แค่เด็กเปรต
トカゲとして負けるわけにはいかねえ。ここは俺に任せろってばよ。
ไปอย่างช้าๆ แสดงตำแหน่งกับดักที่พุ่งไปเหยียบกับดัก ได้ เราจะใช้ ให้มันมีประโยชน์สักหน่อย ไม่มีอะไรเลย เยี่ยม นั่นมัน อิทาจิ พี่ชายใคร โอ้ คุชามาเระ ตีเดียว เฮ้ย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  そこか。俺のチェーン。俺のターン。มันก็แค่ การเดินเป๋ๆพอดีเมานิดหน่อย รุ่นเจ็ดเองดื่มเหล้าด้วยเหรอเนี่ย อ๋อได้ข่าวจำได้ตอนวันวันฉลองเป็นโฮคางิเมาหัวทิ่มจนชิกามารุต้องพามาส่งบ้าน <laughs> จำได้ มามารินี่คือ เดินอย่างนี้ดูทรงยำช้าชัดๆ เฮ้ยใครพูดยำช้า โอบิโตะ ท่านแน่ damage แรงดีใช้ได้ เอ ที เค ผมห้าหมื่นนะ มีเซ อะไร อุปกรณ์ดีแต่ไม่ให้ใช้หรอก <laughs> ไอ้ยะ damage ดีชีวิตย่อมมีใช้ไปกว่าครึ่ง แล้วก็เดินแบบเมาๆ เฮ้ย เดี๋ยวโอ้โหเจอรุ่นเจ็ดเขาคำรามทีเดียวกันสถานะเราหาย บวกหนึ่งหรือบวกสองสารภาพมาซะ แต่คิดว่าน่าจะบวกสองเพราะผมโดน damage แปลว่าเมื่อกี้นี้ลดอมตะแน่ๆ เฮ้ยเดี๋ยวไม่มีใครตายจริงดิ ulti ไม่ทะลุ iframe ก็ชิบหายเงี้ยเลยครับ อิคินิกามาโรแล้วกูไม่มีรถอมตะ ลาเซ็ง กัน ขโมยวิชาพ่อไปใช้เหรอลูก ใช้มาใช้กลับไม่โกง ไม่ได้ อ่า <coughs> ไม่ย้ำช้านะ อะไรวะเนี่ยเบียวจัดๆ
火影として負けるわけにはいかねえ。
คุณผู้ชม คุณเชื่อป่าวว่าผมเจอบ้านอะไร เขาเกี้ยวกราดว่ะ เขาเกี้ยวกราด เขาเขาคงคิดว่าแบบ โมโมชิกิเขามันเทพอะนะ ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมบ้านมันถึง power แค่ ห้าหมื่น นะครับผม บ้านปกติแล้ว power ขั้นต่ำเริ่มต้นจะอยู่ที่ ห้าหมื่น นะครับ โดยธรรมดา แต่ว่า power ที่มันสูงสูง สองสาม ล้านเนี่ย มันมาจากตัวละครนอกบ้านนะครับ บ้านในจะไม่นับ power นะ ต่อให้บ้านใน power จะ หกแสนสี่ ตัวนะครับผมก็ถ้าเกิดบ้านนอกไม่มีตัวละครอยู่ก็จะ power เท่าเดิมนะครับ ถือว่าพูดสาระเอาสั้นๆแล้วกัน คุณผู้ชม ผมว่ารุ่นเจ็ดไม่ย้ำช้าว่ะ วันนี้รุ่นเจ็ดต้องไม่ย้ำช้าเว้ย เฮ้ยเล่นได้นะ ถ้าเกิดแบบฝึกกับมันก็ได้อยู่นะ มันได้อยู่นะ เออ ได้แหละ ใช่ไหม <laughs> ได้แหละ อาโมรินิคุเดี๋ยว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  ซิมเพิลเอ้ย ให้มันได้ใช้ประโยชน์บ้าง เอ๊ะฮันแน่ฮันแน่ มีอีกอัน มีอีกอัน รู้อยู่ รู้อยู่ ทำไม่ล้ม กูไม่เล่นกับมึงหรอก เฮ้ย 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 ไม่ โอเรโนชัน ฉันอันตีทำไม แต่ผมก็ได้เอามาตามมาสิบวิก็โอเคอยู่ แล้วมันจะเดินวนจงกรมทำแพ้อะไรวะ วันนี้ไม่ใช่วันเข้าพรรษาเฮ้ย มีเวนเทียนเหรอแถวบ้านอ่ะ ไม่ยำฉา วันนี้ต้องไม่ยำฉา อาโมรินุคุ โอเรโนเทิร์น ไม่ แก yes โอเค โอเรโนเทิร์น ต้านแดง แกน่ะตายไปแล้วไงล่ะตันโซ โอไมเดวะ โมชินเดรุ นานิ พูดตั้งนานนี้ทำไมวะ มันต้องมันปะวะ แล้วก็เดินแบบเมาๆ เออวันนี้วันนี้อยู่กับผม รุ่นเจ็ดเนม วันนี้มาดันบ้านนะครับ และแบตเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชีวิตสู้ชิบหาย ผมเข้าใจ skill combo ของรุ่นเจ็ดแล้วเว้ย คือรุ่นเจ็ดอ่ะมันอยู่ในสถานะที่ไม่มีตัวตน แล้วพอมันจะมีช่วงเวลาประมาณ delay ศูนย์จุดห้า วิที่คุณต้องกด skill อีกอันหนึ่งให้ทันต่อจาก skill อีกอันหนึ่งอ่ะ เพราะงั้นเว้ย skill ของรุ่นเจ็ดอ่ะ มันก็ต่อต่อ combo ได้อยู่ แต่ว่าคือแบบคุณต้องไวมากนะเว้ย ต่อเนื่องอ่ะ ห้ามแบบคลาดจังหวะเลยอ่ะ
俺らの力見せてやる。ここは俺に任せろってばよ。
โดนตัวเองตอนสิบเจ็ดฆ่าตายซะงั้น เมื่อกี้เออมันพลาดทางทฤษฎีนะครับ อ๋อ เพราะผมมัวแต่อธิบายคุณผู้ชมไง ผมต้องการให้สาระกับคุณผู้ชมนะครับเลยแบบว่าเออพลาดจังหวะไปนิดนึงอะนะ กดเอฟเฟกต์ทีนี่มีเสียง buff ขึ้นรอบขึ้นแต่เต็มที่ วึ้ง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  แต่ไฟเทคไม่มีอีกแล้ว รู้สึก คือมันมี buff effect ก็ดีนะ ขึ้นตรงใต้ชื่อแบบว่า เอ้ย ขึ้นใต้โปรไฟล์มันโอเค แต่ว่าอยากได้แบบไฟเทคอะ คิดถึงไฟเทค อยากได้แบบ เก๋ final กด ulti ไฟเทคแม่งรอบตัวแบบวึ้ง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  โอ้โห ยันตายเกิดงั้นเหรอ แกนะได้ตายไปแล้วไงล่ะ ใครเอ่ยอาจารย์เอ๋ อยู่งั้นแหละ ไม่ต้องมา เออ แล้วก็ ดีเยี่ยม ulti cooldown ไว้ด้วย skill ไม่มี cooldown skill ไม่มีเขาดาวแปลว่าต้องไปเขาดาวเชียงใหม่ แฮ่ มุกไม่หาพาโดนตีน อะไรครับเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว ดันซวยสวัสดี ฮะ คิดว่าจะฆ่าฉันได้งั้นเหรอ ใช่ ฉันคิดว่าแกทำได้ แต่ไม่ใช่วันนี้ว่ะ ไม่ทำต้านแดงก็เป็นงี้แหละน้อง เอามีคนอยากลองของของใหม่ เราทำผิดใช่ไหมที่ทำให้เขาไม่ได้ฉุ คุมกำเนิดทีละจี สวัสดีลูกเวน มึงทิมตา มึงทิมตาผัวกูเหรอ ฮะ ทิมตาผัวกูเหรอ โดน เฮ้ย แม่งทำเสียของหมดเลย อะไรวะเนี่ย มีใครบ้าง ฮะนานี้ซาสึเกะ แกรอดได้ยังไงกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กลับมาดิ เออพอดี ulti เรา cooldown ไว้นี่หว่า ลืม เอ้า มันโดนคำรามตายแล้วเหรอ สงสัยทนขี้ฟันคุรามะไม่ไหว เหม็นปากมากเกินไป กินปากไม่เชื่อเรื่องตลกครับซาสึเกะยืนยันให้แล้ว อืมหืมตาท้าย ผมนี่ตาสว่างเลย อืม บอกก่อนนะนี่ตีสี่ มาปั่นแรงตอนนี้ สนุกดี <laughs> ปั่นแรงวันสุดท้าย ตอนตีสี่ ชีวิตดีดี แหม เจอโมชิกิปิดท้ายด้วย ยันตายเกิด แม่ น่าจะมี skill ปลดกับดักจะได้เรียกออกมาได้ อืม คงจะไม่จำเป็นแล้ว โอ้ แข็งแกร่งดีนี่ แต่ว่ามีความพยายาม แต่ยังอ่อนหัด วิ่งไปนู่นจัดวิ่งไปนู่นจัด 俺のターン กระจอก กระจอก 俺のターン มาดาระ อะอะ 終わらせてやろう。ยืนระยะเผาขนแล้วก็กด ulti ใส่หน้าเลยครับ ตาย make sure แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห คิดว่าขอแค่นี้ทำให้ cooldown skill ฉันเพิ่มได้เหรอ ซาสึเกะ โอ้โห มีคนทำต้านธาตุแต่ไม่ใส่อุปกรณ์ไกลอย่างนั้นเหรอ เฮ้อ กระจอก ตั้งหลักไว้ก่อน combo skill ผิดก็งี้นะครับชีวิต อ้า อ้าว โดนบ้านเด็ก ulti ต้องมาแล้วปะ 俺のターン ฉันไม่ให้ต้นไม้กินคนหรอก ฟันไปเถอะ ได้ข่าวมีคนไม่ใส่อุปกรณ์ไกล เฮ้ย หาย เกะ เดี๋ยว เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของกูเอง ฮันแน่ ไม่ได้แดก บอกเลยครับ ไม่ได้แดก ยอดเยี่ยม แต่พัดลมได้แดก การสถานะก่อน จะเล่นลิเกอะไรก็ต้องการสถานะไว้ก่อน อิคินิกัมบารุ เดี๋ยวนะ รุ่นเจ็ด เอ่อ น้องลิน คุรามะ ซากุ เอ้ยเดี๋ยว ใครตัวหนึ่ง โอเรโนเทิร์น เฮ้อ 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 และแล้วรุ่นเจ็ดก็ไม่ยำช้า แม่ ฝีมือของข้านี่ช่างเทพเหลือเกินที่สามารถนำตัวละครที่มันเล่นไม่ได้กลับมาให้มันเล่นได้ ที่จริงแม่งก็เดินอันตีทุกห้องชัดๆ อยากเล่นนะครับ ไปทำอันติเวลสิบบวกนะครับ แล้วเดินอันติทีละห้องเลยครับ จบง่ายสุด